ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์กลักไม้ขีดนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับผม ของพระพุทธบาทสี่รอยนะครับผม องค์นี้สร้างจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดินพุทธบาทนะครับ ผสมกับเรื่องของดินจักรยายักษ์นะครับผงว่านต่างๆนะครับ ครูบาดวงดีวัดบ้านฟ่อนนะครับอธิษฐานจิตนะครับ เมื่อปี 2515 ครูบาดวงดีท่านก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับผม พ่อแม่ครูอาจารย์หลายท่านก็กล่าวยกย่องท่านไว้นะครับผม ด้านหลังนี้ก็จะเป็นรอยพุทธบาทสี่รอย นะครับ รอยแรกนะครับ ใหญ่สุดก็คือรอยของ พระพุทธเจ้ากกุสันโธนะครับ รอยถัดลงมาก็เป็น พระเจ้า นะครับ โกนาคมโนนะครับผม รอยถัดมาก็เป็นรอยที่3นะครับ รอยตรง3ตรงนี้ ก็เป็นรอยพระเจ้า กัสสโปพระเจ้ากัสสโปนะครับแล้วรอยที่4เล็กๆเนี่ยข้างบนทางซ้ายเนี่ยก็เป็นรอยพระเจ้า นะครับสมณโคดมนะครับพระเจ้าโคตนะ โคตโมนะครับผม นะครับพ่อแม่ครูอาจารย์หลายท่านนะครับยืนยันว่าเป็นรอยจริงนะครับผม นี่เราก็ แล้วแต่พิจารณาเราก็แต่เอาเป็นพุทธานุสติได้นะครับผม ในภัทรกัปนี้ก็มาสี่รอยนะครับ พระองค์นี้ก็ทำจากเนื้อดินตรงนั้นนะครับ แล้วก็เนื้อดินหลวงปู่ทวดศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ผมไปร่วมทำบุญมาจากวัดพุทธบาทสี่รอยนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็เลยเอามาให้ท่านร่วมทำบุญกันร่วมบูชากัน นะครับ เงินที่ท่านเช่าบูชาวัตถุมงคลจากร้านอวยพรพระเครื่องเราก็จะวนอย่างเงี้ยกลับไปทำบุญที่วัดต่างๆนะครับ เช่าบูชาที่วัดต่างๆนะครับ รุ่นนี้สร้างเพื่อนำนะครับ ปัจจัยไปสร้างนะครับซุ้มประตูนะครับ ซุ้มประตูวัดซุ้มประตูวัดก็เป็นวิหารทานนั่นเอง นะหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเคยกล่าวว่าการสร้างวิหารทานเนี่ยถ้าเราไม่พ้นสังสารวัฏเราไปอยู่สวรรค์เนี่ยก็จะมี วิมานใหญ่ๆอยู่นะครับผม ก็ทำบุญเอาไว้นะครับเผื่ออนาคตชาติหน้า นะครับ ตายไปเกิดเข้าสุคติภูมิไปสวรรค์ก็จะได้มีวิมานอยู่กัน อยู่กันอีกนานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ นะครับรายการนี้นะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ